สวัสดีครับผม อยู่ผมนะ PYCastGaming ครับผม เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ Land of the Dead นะครับผม part ที่สิบแปด โอเค แต่ที่เช็คเรือมา ก็มีเรือเนี่ยแหละที่มันลงไปทำอะไรไม่รู้ แฟบป่ะเฮ้ย เฮ้ย มึงแฟบเหรอ มึงแฟบเหรอ พูดอะไร ไปกันครับ หาปืน เอ็ม สิบหก ถือไว้ เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแรง advance มันให้เข้า มันให้เข้าทางนี้หรือเปล่า โอ้ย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  โอ้โห มองไม่เห็น เออ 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 มองไม่เห็นจริงๆเลยครับเมื่อกี้เนี่ย โอเค เข้าไป โอเค ตรงนี้เป็นน้ำปะ โอ้ ตรง ตรงนี้เป็นน้ำจริงๆนะครับผม สงสัยมันจะให้เข้าทางนี้แหละครับ ถูกแล้ว ตรงนั้นมีจอบ อยู่นิ่งๆไป อือหือ ค่อนข้างที่จะถึกแล้ว โอเค มันให้เราไปไหน ขึ้นข้างบนเหรอ เอยเดี๋ยว ตรงนั้นมีอะไร โอเค กระโดด กระโดด ไม่ขึ้น ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้แทนก็ได้วะ กำ อืม เดินอ้อมดีฝ่านะฮะ เพื่อ เพื่อที่จะได้ไปที่อย่างสบายใจ เกี่ยวกันปะวะ โอเค ข้างบนน่าจะมีอยู่แน่นอนครับ เป็นสิบหก นี่ไงครับ Advance Advance มา มา มารวมๆกัน รวมๆเอากำ อืม โอเค ไปเลย เอ็ม สิบหก เราจะสำรวจรอบๆกัน โอเค มียา ยาหรือยานะ อืม โอเค ขึ้นไปแล้ว เอ้ย เฮ้ย ยิงไอ้มันตายไม่ทันนะครับ เราขึ้นมาอยู่ข้างบน อ๋อ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอเค มันจะให้ไปทางนู้น ลูกซองดีกว่า เอ็ม สิบหก ประหยัดไว้มั่ง เออ เน้นเน้น นั่นนี่ นึกว่ากลับมาที่เดิม ที่เดิมไปตรงที่ยิงสไนช่วยมันครั้งแรก โอเค เก็บลูกกระสุน เก็บกระสุน เก็บกระสุน โอเค เดินไป เข้าไป อืม สักครู่นะครับ
อะไร เล่นเกม เงียบไปเลย
โอเคครับผม มา
เดี๋ยวกินแป๊บนึง
โอเค น้องมันมากวนนะครับผม อืม ทางตันครับ เออ เออ โอเค ทางนี้ล็อก โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ มันจะเข้าประตูนี้นะ เก็บระเบิด เก็บกระสุน เมื่อกี้นี้เราเก็บยาไปแล้วใช่ไหม กุญแจ กุญแจเปิดห้องอะไรอ่ะ มีไฟฉายไหมไม่มี ไปตรงนู้นกัน ล็อก เอ่อ ที่ใดที่ที่ใดมีล็อกที่นั่นต้องมีอินดี้ถุย ไม่เกี่ยวกันเลย โอ้ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆ เอ้ย โอ้โห อืม โอเคมาต่อครับเมื่อกี้นี้แม่เขา <laughs> แม่เขาเรียกใช้งานนะครับผม กระสุน เหมือนกระสุนที่เราเก็บมาจะ จะนี่นะครับผม จะนี่ จะไหน อืม โอเค go back or hit เหรอ กลับไปที่เรือเหรอ ใช่ไหม มาเดินลงมาเดินลงไวจัง ที่ขึ้นนั้นนานจังเลย เออ ว่าแล้วระหว่างทางมันไม่ให้เรากลับง่ายๆหรอก เฮ้ย ตรงนั้น ตรงนั้นเรามาค้นแล้วดีกว่า เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมาเยอะ โอ้ย อย่ามันฟาดครับพี่นี่ฟาด รถเยอะ เรือนะครับผม รถเยอะ อืม โอเค นี่ไง ว่าแล้วต้องมี เราต้องไป เออ อย่างเงี้ยแหละ โอ้ย โดนจนได้ โอเค ลงไปเลย โอเค ผีมันเดินมาจากทางนี้ โอ้ย ไม่บึ้มอีก เอา เอา รีโหลดแป๊บ ผีตัวนี้ หมันไส้ครับ หมันไส้ โอเค ลงทางนี้หรือเปล่า โอเคครับ เอ็ม สิบหก อยู่ไหน เอ้ย เอาระเบิดไฟก่อน เฮ้ย ชุบ เอ้ย เอ้ย ไอ้ยะ โชว์ลีลาก่อนตายด้วยครับผม โอเค ไปเลย นี่ไงว่าแล้วต้องมี โอ้ย อืม กระสุน เอ็ม สิบหก สาดสาด โอเค กลับไปที่เรือกัน มีผีหรือเปล่า มีแล้วครับผม โอ้ มีดัก โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือกันแล้วนะครับผม โอเค เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามึงติดเชื้อ เฮ้ย เป็นไรเปล่าเฮ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็น ผมเห็นเมืองเลย เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นซอมบี้นะครับผม มันติดเชื้อ โห คนดีทำไมต้องกลายเป็นซอมบี้หมดเลยอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมคนดีต้องแพ้ด้วย ดราม่านะครับผม เขาก็ได้ตายที่เรือนี้นะ ก็ ยืนนิ่งๆไว้อะไรให้เขาแป๊บนึงครับ โอเค พอละ เอาเป็นว่าเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับผม part นี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
私たちのストーリー未来のほんの一部が見えなくて Give up, never give up 繰り返して try 磨かれるスタイルいつか本当の夢を見つけるその日まで Try, try 何度でも So just let it go.